รวมรถเก๋งแบรนด์รอง ห้า ประตูไซส์เล็กนะคะ เริ่มต้นผ่อนเพียงแค่ หกพัน บาทเท่านั้นทั้ง สาม คันนี้นะคะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบสาม กิโลต่อลิตรเท่านั้นค่ะ ใครที่เป็นสายประหยัดน้ำมันจะบอกได้เลยว่าต้องดูคลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันที่คันสีดำคันแรกคันนี้ก่อนเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นนิสสันมาร์ชเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ตัว E Diamond นะคะ มาในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ดีไซน์ค่อนข้างสวยมาด้วยสีดำค่ะ ดูในส่วนของโฉมด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ได้ไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ แล้วก็ดีไซน์ค่อนข้างสวยค่ะ เลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นล้อกระทะแบบมีฝาครอบมาให้ ในส่วนของยางไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ ยางปีใหม่พร้อมใช้งานแน่นอนนะคะ ให้ดูสภาพด้านในสักนิดนึงค่ะสำหรับสภาพด้านในคันนี้ถือว่าสวยใหม่กริก เพราะว่าเป็นรถปีใหม่เลขไมล์ก็น้อยนะคะ อัตราการสึกหรอเนี่ยถือว่าค่อนข้างน้อยมากๆเลยค่ะ และในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้วยความที่ว่าเป็นรถไซส์เก๋งเล็กน่ารักน่ารักนะคะ ด้านหลังเขาก็สามารถจุของได้เยอะพอสมควรนะคะ แล้วก็เบาะเนี่ยสามารถพับแยกได้ด้วยนะคะ ใครนะคะเป็นสายที่แบบว่าต้องไปรับส่งลูกนะคะ หรือว่าดูรถไว้ขับในตลาดดูให้คุณพ่อคุณแม่จะบอกได้เลยว่าคันนี้น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ราคาคันนี้จะอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เริ่มต้นผ่อนเพียงแค่ หกพัน บาทเช่นเดียวกันค่ะ และมาคันตัดมานะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นรถที่รถเก๋งแบรนด์นิยมนะคะสำหรับวัยรุ่นแล้วก็วัยทำงานนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็น Suzuki Swift เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ตัว จี แอล เอ็กซ์ มาในปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ออปชันที่ให้มาเนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วก็จัดเต็มมากๆ เป็นโฉมดีไซน์ที่ค่อนข้างน่ารักมากๆเลยนะคะ ได้ชุดแต่งสเกิร์ตมาให้เลยรอบคันนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ให้แล้วเรียบร้อยมาด้วยสีเทาดำค่ะ ดูแบบว่าขับเท่าไหร่ก็ไม่มีเก่าเลยนะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กยางปีใหม่พร้อมใช้งานเช่นเดียวกันค่ะ ให้ดูสภาพด้านในสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับสภาพคันนี้นะคะ เข้ามาในส่วนของด้านในนะคะ ตัวนี้ได้ระบบ Push Start ค่ะ พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ แล้วก็ด้านในสะอาดสะอาดแล้วก็กว้างขวางมากๆเลยนะคะ เบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีดำด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายไฟหลังก็ค่อนข้างสวยเลยนะคะ ชุดแต่งด้านหลังให้มาแบบจัดเต็มมีเซ็นเซอร์กะระยะให้ถึง สอง จุดเลยนะคะ ใครเป็นสายบรรทุกของนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าจุของได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ เบาะสามารถพับแยกได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และคันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เริ่มต้นผ่อน หกพัน เช่นเดียวกันค่ะ และมาคันสุดท้ายของเรานะคะ สีเนี่ยโหสวยมากๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นมิตซูบิชินะคะมิราจเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ตัว จี แอล เอ็กซ์ มาในปี สองพั ยี่สิบเอ็ด นะคะสำหรับคันนี้ก็ถือว่าตรงปกอยู่เลยลูกค้าค่ะ ด้านหน้านะคะ ได้ชุดแต่งนี่ลายลักษณ์อักษรนะคะ ค่อนข้างที่จะแน่นหนานะลูกค้าเป็นสติกเกอร์แบบโอเคเลย แล้วก็ด้านหน้านะคะ เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจน ไฟด้านหน้าค่อนข้างใหญ่ แล้วก็กระจังหน้าจะตัดด้วยโครเมียมมีลูกเล่นนะคะ ในส่วนของโฉมนี้นะคะ มาด้วยสีขาวค่ะ คันนี้จะเป็นล้อกระทะแบบมีฝาครอบมาให้ยางปีใหม่ พร้อมใช้งานไฟเลี้ยวมาในโคมกระจกให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พาชมด้านในสักนิดนึงลูกค้าขาคันนี้เลขไมล์ก็หลักหมื่นเช่นเดียวกันนะคะ ได้พวงมาลัยแบบ multifunction ได้หน้าจอแบบ touch screen นะคะ คันนี้นะคะจะเป็นเบาะนะคะเบาะผ้ามีลวดลายกราฟิกในส่วนของตรงกลาง และด้านหลังค่ะมีสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะคะ ด้านหลังค่อนข้างสวยเลย แล้วก็นี่ ด้านหลังทั้ง สาม คันนะคะ เบาะเนี่ยสามารถพับแยกได้ แต่อันเนี้ยคือจะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้บรรทุกของอะไรเยอะนะคะลูกค้า คันนี้ก็ถือว่าสวยตอบโจทย์เหมือนกัน ราคานะคะลูกค้าจะอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้เลยที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีนะคะเรามีทั้งหมด สี่ สาขาค่ะสำนักงานใหญ่อยู่ที่เพชรบุรีชะอำหัวหิน แล้วก็ราชบุรีนะคะ ลูกค้าสามารถทักมาขอข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้เลยทั้งหมด ห้า เพจนะคะ จะมีเพจสำนักงานใหญ่เพจเพชรบุรีชะอำหัวหิน แล้วก็ราชบุรีนะคะ เราจะอัปเดตรถเข้าใหม่สวยๆทุกวันค่ะ ลูกค้าสามารถติดตามช่อง YouTube บอยรถบ้านสาขาเพชรบุรีได้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้จำด้วยนะสำหรับวันนี้จำแล้วก็เจ้าสามคันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด สามร้อยสี่สิบสี่ จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย